สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับตัวเด่นของเราวันนี้ก็คือ 8 กับ 1 9 กับ 2 แต่เราจับ 8 กับ 9 ให้เนาะ 80 81 82 8 86 87 89เด้อ91 92 เริ่มต้นแต่0นะ 90 91 92 93 94 96 98 96 97 98 นะ ตัวไหนที่มันไม่มีมันชอบมาออก 3 ตัวก็ 782 912 891 182 เนาะจับคู่ก็ 8118 8998 1221 2992 1991 นะคะ 280 282 284 286 เลขคู่เลขคี่นะคะ 391 591 791 เนาะ191 193 195 197ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ